Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีครับ วันนี้ผมกัปตันอาร์มโดรนไทยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีผสมยาสไตล์ของเรากัน สไตล์โดรนไทยกัปตันว่าจะผสมยากันยังไงบ้างนะครับ และวิธีผสมยาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นาแปลงนี้ทั้งหมด สามสิบ ไร่ครับ และเราจะใช้น้ำกันไร่ละ สองจุดห้า ลิตรครับ ถังนี้เป็นถัง เจ็ดจุดห้า ลิตรครับ ถังนึงฉีดพ่นได้ สาม ไร่ครับ ยามีทั้งหมด สี่ ตัวครับ หลักการของเขาก็คือห้ามเอายาทั้งหมดมารวมกันนะครับ ในถังโดยที่ไม่มีน้ำครับ สามสิบ ไร่ เราจะใช้น้ำกันอยู่ที่ สิบ ถังนะครับ เพราะว่าถังละ สาม ไร่ครับ จะเริ่มผสมกันเลย ก็เดี๋ยวดูคลิปกันไปยาวๆครับ ก็เอายาทั้งหมดใส่ลงไปในถังนี้ครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าใส่ยาครึ่งขวดครับ ก็กะยาไปครึ่งขวดหรือ ห้าร้อยซีซีครับ ห้าร้อยซีซี ครับ แล้วก็เติมน้ำใส่ลงไป ห้ามเอายาทั้งหมดมารวมกัน เอายาทั้งหมดเทลงไปครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีผสมยากันไปยาวๆครับ ยาหนึ่งตัวก็จะรวมกันในหนึ่งถังครับ หนึ่งถังของเราฉีดพ่นได้สามไร่ครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ ส่วนเราจะกำหนดเป็น สี่ ลิตรต่อไร่ ห้า ลิตรต่อไร่ก็กำหนดได้เลย ก็อยู่ที่ถังผสมครับ ตอนนี้ผมมาฉีดพ่นให้บริษัท ซี พี ครับ ก็จะฉีดพ่นน้ำน้อยๆครับ แต่ปริมาณยาเท่าเดิม ก็จะได้สารที่มีประสิทธิภาพเข้มข้นมากขึ้นครับ จะเห็นละอองยาที่ตัวโดรนน้อยลง แต่ว่ายาจะเข้มข้นขึ้น ก็อยู่ที่เทคนิคการผสมของแต่ละคนครับ หรือการฉีดพ่นของแต่ละคนว่าจะใช้น้ำเท่าไหร่ ถังที่หนึ่งไปแล้วครับ ก็น้ำเยอะ ก็จะเห็นจะเห็นละอองที่ตัวโดรนเยอะขึ้น ส่วนน้ำน้อยก็จะเห็นละอองที่ตัวโดรนน้อยลง แต่ท้ายที่สุดแล้วยาก็เท่าเดิมครับ ก็เหมือนท่านดื่มกาแฟ กาแฟหนึ่งซอง น้ำเต็มแก้ว ท่านก็จะได้ดื่มกาแฟที่จืดหน่อย แต่ถ้ากาแฟหนึ่งซองเท่ากัน แต่น้ำแค่ครึ่งแก้ว ท่านก็จะได้กาแฟที่เข้มข้นหน่อย โอเค นี้ตัวที่สองครับ ใส่ลงไป จะเสียเวลานิดนึงตรงผสมยาตรงเทยาเดี๋ยวพอยา พอยาหมดปุ๊บก็จะไวแล้ว ก็จะเหลือแต่น้ำเปล่าแล้วครับ เราจะได้ปริมาณยาที่มัน มีความแม่นยำสูง เพราะว่า เราผสมเรากะไว้ว่าถังละสามไร่ครับ ถังละสามไร่ และเราผสมไปทั้งหมดสิบถังก็คือสามสิบไร่ เมื่อเราเอาออกมาใช้ เราก็เอาออกมาใช้แค่ ถังละสามไร่ เราไม่สามารถเอาออกมาใช้เกินจากนี้ไปได้ เพราะว่าถังเราเป็นถังที่ถูกกำหนดออกมาแล้วว่าเป็น เจ็ดจุดห้า ลิตร ก็เราก็จะใส่ น้ำกันไปแบบนี้เรื่อยๆครับ เติมไปเรื่อยๆ จนครบสิบถัง ไปเรื่อยๆ ก็จะได้จำนวนยาที่มันเท่ากับจำนวนไร่ ก็จะใช้เวลาผสมยาไม่นานเท่าไหร่นะ ไม่นานไม่นาน แป๊บเดียว แต่จะได้จำนวนยาและจำนวนน้ำที่มัน มีความแม่นยำมาก ไม่ได้ไปขีดถังว่าจะต้องเติม ห้าสิบ ลิตรใส่ยาเข้าไปล้างขวดยา อะไรแบบนี้ครับ ก็ถ้ามียาเป็นขวดก็ล้างให้เรียบร้อย ก็เติมไปเรื่อยๆจนครบสิบแค่นั้นเอง ยาทุกตัวห้ามเอามารวมกันในถัง แล้วก็สารจับใบก็ ใส่ตามจำนวนน้ำครับ ไม่นานครับ นี่ผสมแป๊บเดียวเอง ได้จำนวนน้ำที่แม่นยำด้วย สมมุติว่าจะใช้ สี่ ลิตรต่อไร่ ก็ หาถัง สิบสอง ลิตรมาครับ ก็จะได้ถังละสามไร่ หรือถ้าจะใช้ ห้า ลิตรต่อไร่ ก็หาถัง สิบห้า ลิตรมา ก็ผสมทีละสามไร่เหมือนกัน ก็หลักการเดียวกันครับ หลักการเดียวกันเลย ผสมยาแบบนี้จะให้ ความแม่นยำมากกว่า เอาจริงๆ ถ้าท่านดูจากเวลาผมว่าก็ใช้เวลาไม่นานนะ กับการผสมยา สามสิบ ไร่ อันนี้เราใช้น้ำน้อยนะครับ ใช้ สองจุดห้า ลิตรต่อไร่ครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบ ห้า นาทีแล้วกับการผสมยา ผมว่าไม่นานเลย ได้ความแม่นยำด้วย นี่คือวิธีผสมยาสไตล์โดรนไทยครับ โอเค จำนวนน้ำครบแล้วครับ จำนวนน้ำครบแล้ว ครบแล้ว ครบตามที่เราต้องการแล้ว โอเค ครบตามที่เราต้องการ ทีนี้เราก็จะไม่ค่อยโดนยา เราจะเลี่ยงจากยาได้มากที่สุดครับ แล้วก็ วิธี ที่เราจะเอายาออกมานั้นก็จะไม่ค่อยตันเท่าไหร่ เพราะเราจะ มีการกรอง เศษขยะเศษตะกอนอะไรออกมา โอเค ตอนนี้ก็ จะเริ่มคนยา ครับ ก็คนยาให้เข้ากัน ตอนเราเทไปตอนเทน้ำลงไปยามันก็เหมือนคนไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ น้ำมันก็เกิดการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว มันก็เหมือนคนยาไปในตัว ตอนนี้เราก็มาคนซ้ำอีกรอบนึง อ่ะ ก็คนไป เดี๋ยวยามันก็จะละลายไปเรื่อยครับ เมื่อคนเสร็จแล้วครับ เทคนิคของเราก็คือ ยาที่เราใส่ไปถังแรกอ่ะ มันจะนอนก้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาหัวยาที่มันนอนก้นอ่ะ ออกมาก่อนเห็นไหมครับ เปิดก๊อกออกมา และเทกลับเข้าไปในถังเหมือนเดิมครับ เทกลับเข้าไปในถังเหมือนเดิม ทีนี้เราจะเริ่มเอายาตัวจริงออกไปแล้ว เราก็จะมีกลวยและกองครับ นี่กลวยและกอง แล้วก็เปิดยาใส่เข้าไปในนี้ครับ เวลามีขี้ตะกอนขี้อะไรก็จะตันไป นี้คนผสมยาก็ อ่า คนยาไปด้วย เห็นไหมครับ นี่คือการผสมยาสไตล์โดรนไทยครับ ก็จะให้ความแม่นยำที่มากขึ้นครับ แล้วก็ไม่เป็นเศษตะกอน ไม่เป็น ไม่มีเศษขยะลงไปในตัวโดรนแน่นอน เพราะว่าเราได้ทำการกรองแบบนี้หนึ่งชั้นแล้ว แล้วเวลาเอายาออกไปจะให้ความแม่นยำมากก็คือ สามไร่ครับ สามไร่ ทีนี้ก็ ปิดฝาแล้วเอาไปเติม โดรนครับ